องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ โดยกองสาธารณสุข จัดการประชุมคณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดบุรีรัมย์ ด้านการกลั่นกรองโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือด้านการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย ครั้งที่ 2/2568 ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนางสาวจิรวี เล็กอุดากร ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการ เข้าร่วมประชุม
รายละเอียดของบ้านแต่ละหลังเดี๋ยวเราเสนอเป็นรูปแบบของ PowerPoint นะคะนี่ค่ะของนายหยัดการกินอายุ 48 ปีค่ะอันนี้ก็คือสภาพเหมือนที่เห็นนะคะ เป็นบ้านปูนชั้นเดียว
เพื่อพิจารณากลั่นกรองให้ความเห็นชอบโครงการซ่อมแซม ปรับปรุง หรือปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 รอบที่ 2 ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดบุรีรัมย์เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณจำนวน 18 หลังคาเรือน โดยคณะอนุกรรมการมีมติเห็นชอบโครงการดังกล่าว และจะนำไปเสนอคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดบุรีรัมย์พิจารณาอนุมัติต่อไปครับ